สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิวเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell นะครับนี่คือ Dell 1510X นะครับ Dell Projector 1510X นะครับสำหรับสเปคของเจ้าตัวนี้นะครับความสว่าง 3,500 ลูเมนโอ้โหสูงทีเดียวนะครับแสงหรือความสว่างนะครับ ความสว่างของเจ้า Dell Projector ตัวนี้นะครับ 3,500 ลูเมนครับ Contrast Ratio 2,100 ต่อ 1 ความละเอียด 1024 คูณ 768 หรือว่า XGA นะครับ ตัวนี้มีลำโพงในตัวรองรับ network แบบใช้สายพอร์ต USB นะครับ ราคาเปิดตัวเมื่อหลายปีก่อนก็ 749 US ดอลลาร์นะครับ เอาคูณ 3 เอา 30 เข้าไปคูณก็จะได้ประมาณสัก 20,000 กว่าๆนะครับ 20,000 นิดๆนะครับคุณผู้ชมครับ คือเมื่อก่อนที่เปิดตัวมาก็ถือว่าแรงทีเดียวนะครับ ตอนเปิดตัวมานะครับ เนื่องจากว่าความสว่างมีมากถึง 3,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นโปรเจคเตอร์ตัวหนึ่งที่สุดยอดทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหลังนะครับคุณผู้ชมครับว่า มีช่องต่ออะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับเจ้า Dell 1510X ตัวนี้นะครับ สำหรับช่องต่อต่างๆ ก็จะมี USB สำหรับรีโมทนะครับตัวนี้แล้วก็มี VGA out นะครับหรือ Monitor out VGA 2 ช่องนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่อ Put Input ได้ 2 ช่องเลยนะครับ VGA A กับ VGA B นะครับ in ทั้ง 2 ช่องเลย แล้วก็มี S Video แล้วก็มี HDMI ซึ่งผมก็กำลังต่ออยู่ แล้วก็มี AV เหลืองแดงขาวแล้วก็ S Video นะครับแล้วก็มี Audio In Audio Out ช่องเสียบหูฟังก็มีนะครับ โอ้โห แล้วมี RS 232 นะครับ มีช่องเสียบสายแลนสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับกำลังจะทดสอบเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell 1510X นะครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Dell รุ่น 1510X ความสว่าง 3,500 ลูเมนครับ ผมเสียบปลั๊กรอที่จะเปิดทำการทดสอบให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วก็กดปุ่ม power นะครับ ปุ่มนี้นะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับนี่ครับ มีไฟในปุ่ม กดเมนูต่างๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีรีโมทแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ปุ่มลูกศรลงล่างลูกศรขึ้นบนลูกศรซ้ายลูกศรขวาแล้วก็ปุ่มโอเคหรือปุ่ม enter ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเมนูนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมทำการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์ Dell 1510X ความสว่าง 3,500 ลูเมนตัวนี้ผมทดสอบฉายเข้ากำแพงเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับทดสอบ เดี๋ยวผมจะเล่นไฟล์ ภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับ ไปกันเลยครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับกับไฟล์ภาพยนตร์ที่ผมเคยทดสอบฉายให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
खड्ग श्रेणी,
โอ้โหดูความแจ่มครับคุณผู้ชมครับ
शूल श्रेणी,
ดูความแจ่มดูความสว่างของ
आयुध द्वार समर्पणम।
3,500 ลูเมนนะครับของเจ้า Dell ตัวนี้นะครับ Dell 1510X ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ 3,500 ลูเมนครับถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับเดี๋ยวเรามาดูลำแสงนะครับวันนี้ไม่ได้ทดสอบข้างนอกนะครับคุณผู้ชมครับมา ทดสอบในห้องกันเลยครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่า ลำแสงสุดยอดทีเดียวครับ 3,500 ลูเมนนะครับตัวนี้ ดูครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับอันนี้เป็นที่ระบบมือถือผมนะครับไม่เกี่ยวกับโปรเจคเตอร์นะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมเดี๋ยวดู ในส่วนของเรื่องอื่นๆกันดูนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยว จะพาทุกท่านไปดู เรื่อง sniper กันนะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเรื่องนี้ มาดูกันครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Dell 1510X 3,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ สุดยอดจริงๆครับดูลำแสงที่พุ่งออกมาครับ Dell 1510X นะครับ 3,500 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับโอ้โห อันนี้เป็นที่โทรศัพท์มือถือในการถ่ายนะครับ สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ ดูครับ ให้ดูกันจะๆเลยครับ 3,500 ลูเมนนะครับ อันนี้ผมถ่ายใกล้เกินไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ frame rate ไม่ตรงกันนะครับมันก็จะเป็นภาพวิ่งๆนะครับแต่เราดูด้วยสายตาเปล่าไม่มีปัญหาใดๆนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ดูความแจ่มดูความสว่างครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับสำหรับ Dell ตัวนี้ Dell 1510X 3,500 ลูเมนนะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ คุณผู้ชมครับดูครับ เปิดไฟนีออนไว้ด้วยนะครับ2หลอดเลยครับดูครับ นี่ครับผมเปิดไฟไว้2หลอดเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผม จะปิดตรงนี้1หลอดนะครับ อ่ะมาดูผมปิดไฟตรงนี้1หลอดนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันครับ โอ้โหแจ่มจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลยครับ สำหรับเจ้า Dell Projector ตัวนี้นะครับ Dell 1510X ตัวนี้นะครับ สุดยอดของจริงนะครับสุดยอดในความแจ่มความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห
Civilian civilian in play.
สำหรับ Dell 3,500 ลูเมนตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 8,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ